เขาบอกยายหนูเป็น เอฟ ซี ยายเยอะนะในเนี้ย อืม
โอ้
ยายยายไปสู้ไปไปสู้ต่อนะยายนะว่าบอกเออ ยายไม่สู้ไม่ได้หรอก เพราะว่า ยายไม่อยากเห็นลูกหลานมันลำบากเหมือนยาย
อืม
ยายอยากให้ลูกหลานมีประเทศดีๆอยู่เหมือนประเทศอื่นเขา ไม่ใช่ให้ไอ้หน้าหีพวกนี้มาโกงกินมันก็รู้นะด่ายังไงมันก็ยังหน้าด้านหน้ามึนไอ้คนเหี้ยไอ้จังไร
เออ
เออ มันไม่คิดมั่งว่ามันนะอีกหน่อยมันก็ตายแล้วมึงไม่สร้างเด็กรุ่นหลังมันขึ้นมาแล้วมึงจะทำยังไง เออมึงจะเอารอดแต่ตัวพวกมึงเหรอไอ้เหี้ยเออ แล้วก็ยายเป้าก็อยากจะด่ามันไอ้หน้าหนังหีมึงไม่ไม่คิดถึงลูกหลานข้างหลังเลย
อืมอืม
เออไม่รู้จะทำยังไง ยายเป้าก็คิดว่าอยากจะเสียสละด่ามันสักทีหนึ่งคุกก็คุกเถอะวะไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
มันจังไรอ่ะเออ
คุกเต็มแล้ว
มันไม่คิดมั่ง
<laughs> อย่าไปเลยคุกเต็มแล้ว
เออ มันไม่ เออ มันไม่คิดมั่งว่า มึง มึงทำทุกวันเนี้ยมีใครเขานิยมส่งเสริมมึง มีแต่มึงเสื่อมลงทุกวันเออมีมึงจะให้คนรักมึงอะมึงทำไมไม่ทำให้ดี เหี้ย เออดูยายเป้าสิไม่ต้องทำอะไรเลยคนทำไมถึงรักอ่ะพอไปถึงโอ้ยยายยายยายเออ มันทำไมไม่คิดมั่งมันอยู่ระดับไหนเราอยู่ระดับไหนเราแม่งเศษขี้ผงน้ำเน่า เออ แล้วทำไมคนเรามันมีโอกาสทำมันไม่ทำอ่ะ มันให้คนเขาเกลียดมันทั้งประเทศน่ะไม่ใช่แต่ประเทศไทยประเทศอื่นอีก
อืม
มันทำไมไม่คิดเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เออไอ้เหี้ยเจ็ดสิบละเดี๋ยวมันก็ตายละพากัน เอออยากรู้นะว่าเจ็ดสิบมันจะแข็งแรงขนาดไหนวะไอ้ห่า
อืม
มาลองฟัดอยู่ดูกับยายเป้าสักตั้งหนึ่งไอ้หน้าหยีรับรองมึงไม่แพ้กูให้กระทืบเลย
อืม เออ
ไอ้สัตว์ มันมีอย่างที่ไหนล่ะคนเราเนะมันไม่นึกถึงบ้านเมือง และชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีอะไรดีเดี๋ยวนี้นะมันไม่มีจะแดกเหมือนหมาขี้เลื้อนละอืม
อืม
คนเราไม่ทำตัวให้มีศักดิ์ศรีแล้วใครจะไปทำให้ใช่ไหม
เออ
ไอ้หน้าหี แดกก็แดกน้ำหีประชาชนแล้วยังจะไม่รู้จักอะไรอีกไอ้สัตว์ อืม แล้วมึงทำอย่างเงี้ยมึงพาประชาชนลงเหวไม่มีจะแดก อีกหน่อยประเทศก็ไม่เหลืออะไรแล้ววันนี้ก็นั่ง คุยกันมา นั่งคุยกับคนอยู่ที่อยู่ด้วยกันนะเนาะเขาก็มาชุดใหม่ ก็คุยกัน
เออ
แกบอกแกเป้าอ่ะเสียสละไม่อยากให้มันโกงสิทธิของตัวของของเราเอง เรามีสิทธิ์ที่จะออกไปเรียกร้อง เขาเขาก็ถามว่าไม่กลัวเหรอกลัวทำไม เรามีสิทธิ์เนี่ยคนไทยเนี่ยมันด้อยพัฒนาด้อยการศึกษาเออไม่มีสมองที่จะคิดว่า วันนี้น่ะ มึงแค่ไม่มีกินแต่วันหน้าน่ะมึงจะต้องอดตาย
อืม
มึงต้องตายเพราะมึงไม่มีจะแดกเลย ใช่ไหม
อืม
วันนี้อ่ะไม่มีจะกินแล้วทุกคนเนี่ยไปดูสิลำบากลำบนกัน แล้วพอถึง วันข้างหน้าลองคิดดูให้มันช้าลงไปอีกสักปีครึ่งปีเนี่ย เนี่ยยายป้าบอกว่ากุดจีนแล้วปีใหม่แล้วลำบากลำบากกันจริงๆเออแล้วตอนนี้ก็พอไปสงกรานต์ไปนะพอเสร็จแล้วก็ลูกหลานเปิดเทอมเรียนหนังสือเอาที่ไหนอ่ะ
อืม
เออ ไม่มีเงินให้เรียนกันหรอก ไอ้มีก็มีไอ้ไม่มีก็ไม่มีมันเป็นอย่างนั้น เออ
ครับ
แล้ว แล้วแล้วมันแล้วมันปกครองบ้านเมืองอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ยังไงฮะ
ก็ทนอยู่กันไปเนี่ยก็ทนอยู่กันไปนะอืม
โอ้ยทนไม่ได้มันไอ้พวกที่ไม่ยอมออกมาน่ะอีกหน่อยนะมึงจะรู้ว่ามันจะลำบากทั้งไม่มีจะแดกทั้งอดตายเออตอนนี้แค่ไม่มีจะกินมึงไม่ออกเออ เราดีกับเขาเขาก็ดีกับเราใช่ไหม
แต่มันไม่ดีด้วยนะไงอาชีพหายเนี่ย
อืม เออไอ้หน้าหี แต่ยังบอกแม่ง ซางหีจนขึ้นหน้าแล้วแม่งยัง
<laughs> เบาเบาเป้าเบา
ประชาชน ประชาชนแม่งรู้หมดแล้วเออไอ้ประยุทธ์
<laughs> ไอ้ประยุทธ์นะเออไม่ใช่คนอื่นนะไอ้ประยุทธ์นะเออ
เออไอ้หน้าหีประยุทธ์ เออ ใช่ ซางหีขึ้นหน้าแล้วยังไม่ ยังไม่สำเนียดอีกไอ้สัตว์ เออ
เออ
สงสัยต้องเอาเออ
อืม
เอาน้ำล้างหีน้ำ ที่เหี้ยๆน่ะไปใส่หน้ามันไอ้หน้าหนังหีเนี่ยมันชอบคนเราน่ะบ้านเมืองตัวเองไม่พัฒนามึงจะเอาอะไร
เออ อืม
แดกอิ่มมึงจะแดกเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์
เออเออ
เออ
อืม
แดกเหี้ยอะไรแดกบ้านแดกเมืองไอ้เหี้ย
อืม
แดกชิบหายไวป่วงหมด
<laughs>
ประชาชนจนไม่มีจะแดกจะอดตายอยู่แล้ว มันจะรู้ไหมเนี่ย
รู้แต่กูก็จะทำอย่างเงี้ยมึงพวกมึงจะทำยังไงอะไรกูเออมันไม่รู้เรื่อง
เออ แม่งเหี้ยจริงๆก็ยังบอก
เออก็มันเหี้ยไงเออ เออ อยู่ได้พวกมึงก็อยู่ไปอยู่ไม่ได้พวกมึงก็ไปโดดน้ำตายยิงตัวตายลมตัวตายกันซะเออ
ชีวิตคนอื่นไม่มีค่าเลย เออ ชีวิตคนอื่นไม่มีค่าเลยเนาะมันมันมีค่าแต่โคตรพ่อโคตรแม่มันโคตรเหง้าสักหลาดมัน
อืม
เออมันก็หน้าด้านได้เนาะ เออ
อืม
คนเหี้ยอะไรหน้าด้านชิบหายเลย เออ
<laughs> เออ
ด้านจริงๆหาที่หาที่ติไม่มีเลยเออ
อืม
หมานี่นะมันทำผิดนี่เรามองหน้ามันนี่มันยังหลบนะ
อืม
เออ ไอ้เหี้ยนี่คนแท้ๆเลยทำเหี้ยแม่งยังขนาดเขาประจานกันทั่วประเทศทั่วโลกนะ อืม มันยังไม่มีอายเลย ไอ้ชิบหายไอ้จังไร
อืม
เออเราจะแล้วพวกเราเนี่ยนะ ก็ กลัว กลัวแต่เนี่ยถ้าไปก็ไม่มีจะกินแต่มึงไม่กลัวอดตายวันหน้ามึงต้องอดตาย วันนี้มึงก็ขนาดนี้แล้วจากปีที่แล้วนะมาปีนี้ลำบากกว่าปีที่แล้วนะขุนทองจริงๆดูได้เลย
อืม แต่
สำรวจดูได้เลย
ชาวบ้านก็ยังทนได้อยู่นะไอ้คนได้ก็ทนกันไปนะครับอืมอืมอืม
อืม ใช่ก็ไม่ยอมออกมากันเออ อืม ไปทำงานอย่างเงี้ยนะกว่าจะได้สามร้อยก็โอ้โหลำบาก
อ๋อ อืม
อะไรอะไรก็ไม่มีหักหมด
อืม ครับ
ก็
อืม
แล้วของกินก็แพง
เนาะ อืม อืมครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ละเออข้าวชามเท่าไหร่
หกสิบแล้วมั้ง อืม
เออวันละสองร้อยไม่พอกินน่ะ ค่ารถค่าลาค่ากินเนาะ
<laughs> ค่าแรงซื้อหมูได้โลเดียวก็หมดแล้วค่ารถไม่เกี่ยว
เออ ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> เออ้
โอ
เอาล่ะก็อยู่กันไปยายเป้าขอบคุณมากขอบคุณมากมากนะครับ
ตายแน่ๆจ้ะ